อ่ะ อันนี้ยำลูกชิ้น น้องออย แม่น้องพราว ออยใส่ถ้วยนี้ ไม่ อันถ้วยนี้เอาไว้ตักข้าวเปียก ต้องใส่ถ้วยนั้น ใส่ถ้วยหลอด อืม เพราะว่าถ้วยนี้มันถ้วยร้อนไง อันนี้มันของไม่ร้อน
เลือดอยู่ปากไปได้
มัน ตัวนี้มีแล้วจ้ะนี่ เสียบ ช้อนเสียบ ช้อนเสียบลูกชิ้น อืม
ยิงเกียด โอ้ยตาย
อ่า
รู้หลังดอก
ยำลูกชิ้น
เอายับมาซิมนะน้องลูก เดี๋ยวข้าวเปียกหมอที่สองยายค่อยกินเด้อ ข้าวเปียกคนบอกให้งั้นหมอที่สองค่อยกินเพชรหยังกันอ่ะ ผัดอะไรคะ
สามใบหน่อยค่ะ
อ๋อผัด
มาเอาเพิ่นยืมแนวยิงแก๊สไปเด้ออย่าลืมจำแฮงมีอันเดียวเบิดบ้าน
เออ
โซ่ไขมันเด้อ
จ้า
สาธุขอสุขภาพแข็งแรงค่ะ
โซ่ไขมันมันที่หนึ่งเด้ อ นะคะลงท่านก็ได้
จ้าจ้าจ้า
ได้ได้ ไปหมด
บ่มีถุงเลยค่ะบ่มีถุงหิ้ว
มีแต่
จ้ามีแต่ถ้วยเอามาเลย
จังที่ละ พ่อให้กินอยู่กับพี่ก็เลยบ่มีถุงหูจ้ะ บ่ได้เตรียมถุงยังมากจ้ะ
อันนี้ยำแม่มายืนเปล่า ยำน้องออย
เออนี่ยำน้องออยนะคะ แม่น้องพาวนะคะ เอฟ ซี จ๋า
ค่ะให้ลำลำรวยๆค่ะ
อร่อยอร่อยค่ะ
เมตตาลให้ลำลำ
<laughs>
อ่า
รวยๆค่ะสุขภาพแข็งแรง
จ้าสา ธุจ้า
ยังอีกหมอใหญ่นึงอยู่เด้อจ้ะข้าวเปียก
ข้าวเปียกยังอยู่เด้อถ้าเกิดอะไรไปอิ่มอะไรจะห้องห้องซะก่อน
อ่ะแม่ อันนี้คลิปที่สามได้คลิปแรกมัน
ต้องปล่อยออกไปน้ำ